อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม พามาดูปัญหาการส่งต้นไม้เนาะ คือ ต้อมมาส่งต้นไม้ทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีบางส่วนที่เกิดปัญหาหักเคลมเสียหายอะไรกันอะไรบ้างกันเนาะจริงๆก็ไม่เยอะหรอกประมาณ 2-3% นะเนาะ
ใช่
แต่พอดีมีเคสพิเศษ เนี่ยสองลังเนี้ย ออกจากมือเราไปตั้งแต่
วันที่ 13
วันที่ 13 มิถุนา
อ่า
นี่เดือนพฤษภามิถุนากลับมา
กลับมา 5 กรกฎาคม
วันที่ 5 กรกฎาคมตีกลับมาเนาะลูกค้าไม่รับเข้าใจแล้วก็ มันเป็นปัญหาของการขนส่งอะ
ใช่
ทางนู้นน่าจะมีคนไม่พอเนาะขนส่งเอกชนที่เราใช้อยู่มันก็มีบ้างมีปัญหาบ้างเดี๋ยวเราพามาดูว่าเนี่ยหลังจากออกจากอกเราไป แล้วก็กลับมาหาเรา22 วันเนี่ยต้นไม้ในกล่องเนี่ยเป็นยังไงยังพอรอดอยู่ไหมแกะไปพร้อมกันเลยเนาะก็เอาทุกมุมมาให้ดูเผื่อพี่ๆท่านใดอยากทำต้นไม้ส่งออนไลน์ก็อาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้อยู่บ้างแหละ ไม่บ้างละเจอแน่นอนแหละเจอมากเจอน้อยอะไรก็ลองดูแล้วกันเนาะเผื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงนะใครอยากขายพันไม้ใครอยากทำออนไลน์เกี่ยวกับการเกษตรหรือออนไลน์ทุกๆอย่างอ่ะมีอยู่แล้วปัญหาการขนส่งอ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันนะว่าต้นไม้22 วันอยู่ในกล่องเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครมาผ่าพิสูจน์กันจะรอดไหมเดี๋ยวตามมาดูกันครับ อันนี้เป็นของที่จะส่งวันนี้นะ เป็นพันไม้ที่จะส่งปุ๋ยเปยอะไรอยู่ในนี้แหละแต่อันเนี้ยตีกลับมา ไปที่ ขอไม่บอกชื่อแล้วกันเนาะแต่ไปโคราช
อืม
บอกได้ไปทางโซนโคราชพี่ๆที่เคยสั่งกับต้อมมันจะมีปัญหาอยู่ประมาณ 2-3 รหัสไปรษณีย์เนาะ แล้วอันเนี้ยมันหนักเกิน แล้วก็ตีกลับมาละ22 วันมาพาเลยอันนี้เป็นอะไรรู้ป่ะ
เป็นมะพร้าว
มะพร้าว ต้นพันธุ์มะพร้าว
อยู่ จะมีตำหนินิดหน่อยคือกล่องแรกมันเปิดมานิดหน่อย แต่ดูภายนอกโดยรวมก็ยังดีอยู่ นะเปิดเลย
ดูต้นพันธุ์เรา นี่เปิดสดๆเลยนะต้องยังไม่ได้แกะไว้ก่อนนะ ขนส่งก็ถามว่า มันก็มีบ้างแหละเสียหายแบบเนี้ย สักประมาณ 2% ได้เนาะเราเจอหักเคลมอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรก็รับสภาพครับลูกค้าไม่รับเราก็เข้าใจมันไปนานจัดอะเนาะ
ได้ได้
คือจริงๆอะเราก็โทรคอนแทคกับลูกค้าตลอด ว่าพี่มันมีปัญหาอย่างนี้นะ นี่ที่แพ็คไป เป็นไง โอ้โห งอกคากล่อง20 กว่าวัน เดี๋ยวเอาไปกันวันในร่มอ่ะ
แต่ไม่ตาย
ไม่ตายไม่แต่มันไม่ได้โดนแสงนานเลย ยอดที่งอกออกมาใหม่ต้องร่มจัดๆเลยนะต้องไว้กลางแปลงอ่ะ
อันนี้กล่องนี้เหมือนมะพร้าวจะหายไปลูกหนึ่ง
มีหายด้วย
เหมือนจะหายไปลูกหนึ่ง
กล่องนี้มีหลุดนะ
อืม
นี่ออกมา
กล่องนู้นน่าเหมือนน่าจะมีสัก
4
4 หรือ 5 ลูก แต่กล่องเนี้ยปิดมิดกล่องนี้คาดว่าน่าจะครบ
ไป2กล่องนะครับไปโคราช2กล่อง เห็นแท็กขนส่งเขาป่ะเห็นก็เห็นนะมันไม่ได้อะไรผิดอ่ะเราก็
เราไม่ได้ว่า
มันก็มีบ้างแหละ
ทุกองค์กรย่อมมีปัญหา
เจอปัญหาก็แก้กันไป แต่ก็อันนี้ก็ยังน้อยนะ 1-2% เอง ก็ยังพอรับได้ หายเหมือนกัน หรือมันหดวะมะพร้าวเราอะ <laughs> หายไหม หาย ไม่ได้แกะแต่มันหายได้ไงวะอ๋อ มีรอยแกะไหม
มีเนี่ยแกะอ๋อแกะ
แกะด้านล่างอ่ะ
แกะตูด อันนู้นก็แกะตูดแล้วก็เอาไปจากข้างล่าง อันกล่องเนี้ยน่าจะเจ็บ กลับมาให้3ลูกเอง
กล่องนู้นก็7หรือเปล่า
อืมถ้า
ต้องดูในออเดอร์
ใช่ กลับมาช้าก็
กลับมาช้าแล้วหายอีกตั้งหาก
บอกเลย
<laughs> อังงอกเลยมะพร้าวกะทิทั้งหมดเลยนะ ราคาต่อกล่องก็ 1,900 บาท อ๋ออันนี้น้ำหอม มีน้ำหอมอยู่กล่องหนึ่งกะทิกล่องหนึ่ง
ทั้งหมดอ่ะ2,100
สองกล่องอะนะ
ใช่
มูลค่า 2,100 โดนดึงออกไปอยากปลูกขอดีๆก็ได้นะผมก็ให้นะ
อืม
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ต้นพันธุ์ก็ยังโอเคอยู่แต่ต้องเอาไปอนุบาลในร่มจัดๆเลยมันไม่ได้โดนแดดมานาน น่าจะต้องอยู่กลางแปลงอะเนาะก็มะพร้าว น้ำหอม เอาไปเนี่ยต้นพันธุ์สวยๆเลย หายไปกล่องละ3ต้นใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทั้งหมดเลยอ่ะ2 4 4ทั้งหมด10ต้น
10ต้นกลับมา5หายไป5
กลับมา 6หายไป 4
กลับมา 6 หายไป4
หายไปกล่องละ2ต้น
อันนี้ก็คงต้องเอาไปอนุบาลในร่มก่อน
น้ำหอม2ต้น กะทิ 4ต้นพงไรต้นหนึ่ง
คือถ้า จริงๆเจออีกเคสหนึ่งเป็นต้นฝรั่งอะเนาะมะพร้าวเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานหน่อยแต่ฝรั่งอะ
ใช่
ฝรั่งก็น่าจะอาทิตย์2อาทิตย์นี่ก็เริ่ม ไม่ไหวแล้วนะ
ตอนนั้นเราไปก็นานอยู่นะ หงไปก็กลับมาก็รอดเกือบหมดนะ
10 กว่าวันก็ยังพอรอดแต่เนี่ย
10 วัน
เล่นไป22 วัน
อ๋อไม่มีแสงอะเนาะ
มันไม่มีแสงจริงๆอะถ้ามันมีแสงเนี่ยต้นที่ ยอดเนี่ยที่งอกออกมาใหม่อะมันไม่เขียวไง พอมันผลิตคลอโรฟิลไม่ได้อะ
ใช่
เนี่ยแต่ถามว่าตายไหมเราก็อนุบาลไว้สักหน่อยหนึ่งรากมันเดินเต็มมาแล้วต้นพันธุ์เราแข็งแรงอยู่22 วันรอดอะ
พวงเขาเอาพวงร้อยไป3ต้นน้ำหอมไปลูกนึง
อ๋อมันมีพวงร้อยไปด้วย
มีพวงร้อยอยากกินพวงร้อยชอบลูกเล็กก็ดิ
วันหลังขอนะ
กะทิอยู่ครบ
กะทิแพงสุดไม่เอาให้แปลกว่ะ
ไม่เขาอาจจะไม่ชอบเลี่ยนๆก็ได้
<laughs> ไม่รู้หรือเปล่า เนี่ยเนาะก็22วันผ่าน ไปถึงโคราชมาแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นประมาณ20วันอะ
20 วัน
ประมาณ 15วันนะเดินทางไปกับเดินทางกลับอีก5วัน
ใช่ 2 อาทิตย์เศษ
2อาทิตย์กว่าแล้วยังรอดอยู่เจ้าไหนไม่บอกแล้วกันเนาะสีเหลือง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเขาก็มันแค่เป็นส่วนเล็กๆกันเนาะที่ผิดพลาดอะ มันก็มีปัญหากันทุกองค์กรแหละก่อนหน้านี้เราส่งเจ้าอื่นยัง เยอะกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
แต่ในส่วนเนี้ยมันเป็นปัญหาของเรานะกับทางลูกค้าเนี่ยต้องไม่ได้ไปเรียกเพิ่มไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คือต้อมก็แจ้งตลอดพี่มันมีปัญหาล่าช้าอะไรเงี้ยไม่ต้องมา พี่ไม่รับหรือพี่ที่จ่ายตังค์มาแล้วนะต้องโอนคืนให้ด้วยแล้วก็ถ้าต้นไม้ไปล่าช้าแล้วสภาพไม่ มันยังปลูกได้ต้องก็ให้ปลูกไปเลยนะ
อืม
คือแต่ใบมันร่วงไปอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็โอนคืนให้หมดอะเนาะก็เนี่ย22วันแล้วก็ อันนี้ก็ภาวนาว่าอย่าให้เจอเคสแบบนี้อีกเลย เราส่งทุกวันน่ะ
ใช่
มันก็มีบ้าง คือ เรียกว่าไง100กล่องเจอสักกล่อง2กล่องอะไรเงี้ยมันก็เป็นปกติอะเนาะ ก็แต่ต้นพันธุ์เราก็ รับประกันเลยว่าค่อนข้างแข็งแรงอะ22วันอยู่ในกล่องเนี่ย
อืม
ไม่เหี่ยว
อืม
แค่มันไม่โดนแสงเฉยๆเก่งจริง แล้วต้นพันธุ์เราสมบูรณ์ ใช้ได้เลยเนาะก็พามาดูเป็นอะไรล่ะเป็นอีกมุมนึงอะเนาะที่ใครอยาก ทำออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ต้องรับให้ได้เนาะเราก็ต้องเอาเปอร์เซ็นต์ความเสียหายพวกนี้มาคำนวณให้ดีแล้วก็ อย่างว่าเนาะมันเงื่อนไขบางอย่างของขนส่งพวกนี้ เขาเรียกว่าไงอะ เขาตั้งกติกามาล็อกไว้แล้วเราไปร้องเรียนอะไรไม่ได้นะ
อืม
ขนส่งต้นไม้นี่หักเสียหายเขาไม่รับประกันนะผมรับประกันเอง ไอ้ที่ไปถึงแล้วต้นหักเนี่ยต้องรับประกันเองนะขนส่งเขาไม่ได้รับประกันให้เราแต่ก็เราก็จะพยายามแพ็คให้ดีที่สุดอะเนาะ พี่มอนก็มือแพ็คเนี่ย แต่แพ็คเก่งว่ะแพ็คแล้วหาย ไหนบอกรางแตก ไม่เห็นแตกเลย
แตกข้างล่างนะเขาเก็บรอยมาแล้ว
แปะมาให้เรียบร้อยหรือแตกแล้วมันตายหลุดออกไปข้างนอก ไม่ทางอะ แต่ก็นั่นแหละครับก็ถั่วๆกันไปเนาะ ก็อย่างน้อยๆก็เราก็รับผิดชอบในส่วนของเราไป ก็ไม่ให้กระทบกระเทือนพี่ๆที่สั่งพันไม้กับเรามาแน่นอนครับ ผมก็พามาดูเนาะเป็นปัญหาที่เราเจอแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะพี่ๆที่จะทำสินค้าส่งออนไลน์อะไรพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นพันไม้อย่างต้อมก็ได้นะใครอยากขายอยากทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้เนาะยินดีแนะนำเนาะบางส่วนต้อมเคยทำมาต้อมก็หมดเปลือกอยู่แล้วไม่มีกักอยู่แล้วเนาะอันไหนช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ค่อยดีเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณเนี้ยเนาะ เดี๋ยวเอาเจ้ามะพร้าวกะทิเนี่ยไปอนุบาลต่อก่อนสงสารน้องไม่ใช่เลยหรอก แต่ก็ยังอุตส่าห์กลับมาเนาะ ก็ได้คืนไม่ครบก็ไม่เป็นไร ก็ช่างมันนิดๆหน่อยๆเนาะคือไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้แต่ขออย่างเดียวคืออย่ากระทบกับ พี่ๆลูกค้าเราเท่านั้นเองแต่ต้อมรับผิดชอบเองหมดส่งช้าส่งนานส่งเสียหายยังไงต้อมเคลมให้ฟรีอยู่แล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจพันไม้ก็เบอร์โทรต้อมย้ำอีกทีนะ 0642209000 มีพันไม้ผลพันดีพันแท้คุณภาพจำหน่ายเนาะมีบริการเคลมหลังจากเคลมจากการขนส่งด้วยนะถ้าเสียหายจากการขนส่งเราเคลมให้ฟรีแล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยใครสนใจพันไม้ก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะเบอร์โทรต้อมอีกครั้งเนาะ 0642209000 โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวเอาน้องไปปฐมพยาบาลก่อนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ รากงอกเพิ่มเลยนะ
อืม
ตอนเอาไปนี่เราตัดแล้วก็บางทีมันยังไม่แผ่มอะเนาะมันอันตรงๆเฉย
ใช่ แต่นี่เห็นเลยขาวจั๊วะเนี้ยใหม่แน่นอน
อันนี้ของใหม่ฝั่งนี้ก็ใหม่ ไอ้ตายไม่ตายแต่ไม่ได้โดนแสงนานจัง
แต่ดูที่ถุงเลยถุงอะไฟน้ำยังมีเต็มอยู่แล้ว
จริงๆอยู่ได้เป็นเดือนแหละแต่มันก็ไม่ดีอ่ะ
อืม
คนปลูกเขาก็อยากปลูกกันเนาะ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ